ข้าราชการและนักเรียนนายสิบตำรวจฝ่ายปกครองและการฝึกเอาตรง แสดงความเคารพธงชาติตรงหน้าเวียด
รองผู้บังคับการ อาจารย์สบห้าอาจารย์สบสี่ท่านผู้กำกับการ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครอบครัวศูนย์ฝึกอบรมภูธรภาคแปดทุกท่านครับ น้องๆนักเรียนในสิบรุ่นที่สิบหกนะครับก็ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นะที่สั่งเมื่อกี้นะครับเป็นรุ่นพี่ นักเรียนสิบรุ่นที่สิบห้านะครับ นี่คือการบ่มเพาะ ต้นกล้าที่จะเกิดขึ้นนะครับในการเข้าสู่กระบวนการ นะครับกล่อมเกลาการเรียนรู้แล้วคืนสู่สังคมในการไปปฏิบัติหน้าที่ในการพิทักษ์สันติราษฎร์ ดูแลทุกสุขประชาชนแก้ปัญหาให้ประชาชนในสังคมมีอะไรมากมายนะครับที่รอเราอยู่รอพวกเราในการไปช่วยกันปฏิบัติหน้าที่นะครับช่วยเหลือดูแลเขา นะครับ ก็ฝากพวกเราในการปฏิบัตินะครับแล้วก็นักเรียนสิบรุ่นที่สิบห้าอีกไม่กี่เดือนนะครับ เดือนนี้สิงหาแล้วนะครับ เดือนมีนาคมปลายเดือนท่านจะจบแล้วนะครับ เมื่อตัดวันเวลาในการฝึกนะครับพิทักษ์สันติฝึกงานออกไปเนี่ยเหลือไม่นาน งั้นความพร้อม สำคัญมาก นะครับเรื่องความรู้กฎหมายระเบียบปัญหาต่างๆยุทธวิธีที่ทางคณะครูฝึกคณะครูบาอาจารย์ได้บ่มเพาะอบรมสั่งสอนพวกเราเนี่ยพยายามจดจำเรียนรู้และสอบถาม นะครับจิตอาสาที่ผ่านมานะครับไปที่โรงเรียนคนตาบอดนะครับไปช่วยเหลือเด็กไปทั้งไปเลี้ยงอาหารและทำโครงการจิตอาสาก็มีพวกเรานะครับไปตัดผมด้วยอะไรด้วยนะครับร่วมกันในการแจกของแจกรางวัลต่างๆนะครับเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากแต่พวกเรา ตามองเห็นสุขภาพครบสามสิบสอง อย่าทำให้ตัวเองขาดโอกาสนะครับ เมื่อเรามีโอกาสที่เหลือที่ดีกว่าคนอื่นแล้ว หาโอกาสตรงนี้ทำให้ดีขึ้น นะครับนะครับเราคือครอบครัวศูนย์ฝึกซึ่งออกสู่โลกภายนอกว่าณเวลานี้สุราษฎร์ธานีแห่งนี้ เรามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งคือศูนย์ฝึกอบรมภูธรภาคแปดในสังคมเขาด้วยนะ ไม่ใช่คุณกลายเป็นตัวตนไม่มีตัวตนในสังคมไม่ได้นะ นะครับการคืนสู่สังคมการเข้าสู่สังคมการมีกิจกรรมร่วมกับสังคมเนี่ยทำเรามีความรู้สึกว่าเรา คือตัวตนในสังคม นะครับตรงนี้ก็ฝากเป็นแนวคิดในการปฏิบัติเราก็จะมีการประชุมบริหารภาคแปดนะครับในวันจันทร์ที่ยี่สิบหก นะครับสิงหาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาถึงประมาณบ่ายสามโมงเหมือนเดิมก็ฝากพวกเรานะครับเรื่องการเป็นเจ้าภาพที่ดีการเตรียมความพร้อมการแสดงออกในสิ่งดีๆนะครับ ซึ่งในวันนั้นก็ฝากน้องๆนักเรียนสิบรุ่นที่สิบหกด้วยนะครับพยายามแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเราถึงแม้มาไม่กี่วัน นะครับแต่ความพร้อมความมีระเบียบวินัยความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับมีความ สูงมากนะครับลงน้องๆในสิบรุ่นสิบห้าลงรู้อยู่แล้วก็ฝากเป็นแนวคิดตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดเอา ลง ตรงหน้าเวียน ยกอกอึบ มือลง